ออกตรงนี้ได้เสียวเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ <laughs> ใกล้ตู้ด้วย
เอาของตู้หนูหน่อยพี่เดี๋ยวจะเล่นก่อน
ใช่ใช่ใช่
ช่วยเพื่อนปะ
ได้หมด ไม่มีเพจอะไร รีบลงปะ
ตำรวจช่วยอยู่ตำรวจ
พี่หมียิงตำรวจหน่อยพี่พี่หมี
เอ็นะพี่ไม่มีของ
สีสี
ช่วยยิงอยู่ครับ
ครับเก็บแล้ว
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
ออกใครไม่ออกขออนุญาตล้างตู้นะ
ตำรวจ
เออคนนี้เขาเป็นคำสั่งโลกนี้อุ้ย
พี่เจมส์ขึ้นรถพี่เจมส์พี่เจมส์ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาพี่ ทำอะไรไม่ได้พี่ต้องไปเอาของ เหลือเจ้าของข้างในวัดใจแม่งเลย
อืม
เขาไม่โดนอุ้มอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่รูดรูดเอาเนี่ย
เฮ้ยใครข้างในมาช่วยหน่อยดิข้างนอกโดน
ข้างนอกโดนข้างใน มามามา
รถก่อน
ช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อนครับแค่มาช่วยเพื่อน
ต้องปลดให้เขาปลดเอง
เอาหน่อยพี่
เซ็ตของให้เสร็จ
เจมพี่
ชุบเพื่อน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 
ผมหมด
จุบแล้วพี่
ชุบเพื่อนครับชุบเพื่อนชุบเพื่อนให้หมด บิลลี่ชุบไปชุบบิลลี่ด้วย
ไม่อยู่ๆเขาแจมเราได้
อืม กูไม่
ไม่ได้หอนะ
เข้าทำไม
ไม่รู้ว่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เคปเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเขาคงเข้ามาเคลียร์มั้งเห็นว่าจะมันจะรีมั้ง ไม่หรอกดีแล้วช่างมัน จะได้พัก ของใส่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อ
แหมเมื่อกี้เก็บอย่างเยอะ
เปิดตู้ไม่ได้
เมื่อกี้หัวกระจายเลย
ได้ได้ตัวบั๊กอยู่มิดตัวบั๊ก
เช็คเช็คเช็คอุ้มเช็คอุ้ม
วิ่งมาสะดุ้งเลยตำรวจยิง
ไม่ได้
อะชุบเพื่อนครับไปชุบเพื่อนครับ
ครับครบครบไหมครับดูดูดูว่าครบ
มิดมิดอยู่ไหนอะมิดเปิดได้เปล่า
เปิดไม่ได้พี่
มิดตมตอนนี้ยังทันนะรีบตมทันอยู่
ไม่ตอนเข้ามาใหม่ยังไงก็สามสิบนาทียังไม่เริ่ม story อยู่ดี
ไอ้เข้ามาไงก็สามสิบนาทีมันเริ่ม story ไม่ได้อยู่ดี เราค่อย move ออกอย่างนี้ดีกว่า
ไปเลยดีกว่า
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันไป
ตัวนี้เดี๋ยวพี่ดูรถรถพี่ก่อนว่าอยู่ป่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าเองเหรอวะ
เลขกูสักสองห้าหกเมาส์ เดี๋ยวไปกดตังค์ให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยได้รอเดี๋ยวให้กูจดกูจดไว้อยู่แล้ว
อ๋อยังดีกว่ายังเลยพี่ยังมีเยอะอยู่
พวกคนใหม่ที่เข้ามาครับเขามีไหมอ่ะ
ต้องตีบูปินปืนอันหนึ่งว่ะ
ตาย
ตายถึงพี่ตาย
เอาแม่งดิ ช่วยช่วยชุบชุบ
ฮะ
ชุบ
ไอ้บนรถไปไอ้บนรถไป
ตายเพื่อนตายเนี่ยข้างรถอ่ะ
ชุบไปชุบ
ไป ขึ้นขึ้น
แค่ล้มแค่ล้ม
เฮ้ยช่วยตรงนี้หน่อยช่วยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย เจมเพื่อนเจม
ค่อยๆเคลียร์
ไม้ไม้ไม้มาระวังไม้
ล้มพี่ล้มหมด เล่นไปพี่เฉินเล่นไปเล่นไป
พี่ชุบเพื่อนนะพี่ชุบเพื่อนนะ
เล่นพี่เล่นเล่นเล่นไป
ไล่ไล่หน่อยเขาจะไปชุบไล่หน่อยเขาชุบอยู่ไล่หน่อยเขาชุบอยู่
เฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างหลังอะไปล้วงได้ปะเพื่อนเพื่อนล้มอยู่ข้างหลังสองคนอะหลังสุดเลยเห็นปะ
ชุบกันเข้าชุบกันเข้าชุบกันได้ไหวอยู่
ตายตายตาย
เข้าชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ซันชุบเพื่อนซันซันชุบเพื่อน
พี่หมาเอาศพเพื่อเอาเพื่อนไปชุบเลย
มาหน่อยดันมาหน่อย ปีเตอร์
ตายตายตาย
ล้มหมดพี่
เซตมานะ
เฮ้ยเขา reset เยอะเขา reset เยอะมึง reset เพื่อนหน่อยตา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 ย
ล้มหมดล้มหมด ล้ม
ไอ้ชุบบอกไอ้ชุบบอก
ล้ม
ไอ้นุกชนกู
ล้ม
โทษโทษไม่เห็น
ดันไปเล่นหน่อยดันไปเล่นหน่อย
ผมหน่อยผมหน่อยสมิธสมิธผมไม่หน่อย
คุมอยู่พี่คุมอยู่
ผมหน่อยผม
ล่วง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 
เจอดิตรงนี้ตรงนี้ตรงแท็ก
แล้วชุบแล้ว
แต่ได้เรื่อยๆนะเว้ย ตาย
โอ้ชุบติดไข่ไว้ได้สิ
ปล่อยดิเรื่องปล่อยดิ
ล้มหมดพี่
เก้าหกสาม
ล้มหมดพี่
เอากูลงดิเอากูลงดิ
ล้มหมด
เก้าหกสาม
เปิดเฮียอะไรจอกเปิดเฮีย
ล้มหมด ชูเพื่อนชูเพื่อน ล้มล้มล้ม ล้ม
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อย
ล้มล้มล้มปืน
ไม่รู้มันจะมีเฮียอะไรบ้าง
ตายดิอย่างเงี้ย
ยิงตัวปืนแม่งทิ้งดิ
ปล่อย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 เลยปล่อยเลย
เฮ้ยพี่ไซร่ามึงกับพี่ไซร่าดิ
โอ้ยเหี้ย
ชูกันต่อเนาะ
มีเอดีนะพี่
บิลลี่เท่านี้
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กินให้ตี
ระวัง
ชุบหน่อยไล่ชุบหน่อยไล่ชุบหน่อย
ชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนเอาเพื่อนไปชุบ
ไอ้
ไม้เก่งเหรอมึง มาดิพี่ก๊อต
เพียงเพียง
ปาดพี่
ตัวค้าง นี่ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยน้องชาย
ปากดีสัตว์แต่ไม่เข้า
ให้กูหน่อยกันให้กูหน่อยแล้ว
ไอ้เหี้ยคัดยังไม่ผ่านเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย คัดยังไม่ผ่านเลย
เก่าเหี้ยอะไรสัตว์มึงเก่าเหี้ยอะไรมึงไม่พูดจะจบไฟอะไรสัตว์
จังหวะนี้จังหวะนี้ก็ตายมึงคัดยังไม่ผ่านเลยเมืองอ่ะ
เราปล้นได้ปะปล้นไม่ได้ใช่ไหม
ปากไปเหี้ยนั่น
ไอ้สัตว์
อย่าปล้นนะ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 
ไอ้สัตว์
ขยะเล่นแต่แหกปากไอ้พวกเหี้ย
ปนปนไม่ให้หมดปนไม่ให้หมด
ปล้นให้หมด
สมันปล้นได้ป่ะพี่
มันเป็น story
ปล้นได้ปล้นได้ถุงศพปล้นได้ปล้นให้หมด
ปล้นให้หมดนะ
ปล้นได้ story ต่อเนื่องปล้นเลย เหรียญ killer coin มึงเก็บไว้ดีนะงั้นกูจะอุ้มมึงหายด้วย
จอกไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรสัตว์
ถ่ายรูปคนมีเอ้ยเอ้ยฟัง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 อย่าอย่าไปบัฟศพเอ้ยถ่ายรูปคนมีถือ killer coin ไปดิ
แอคทำเหี้ยอะไรทำไมเป็นด่าไอ้เหี้ยพวกมึงยังคัดไม่ผ่านเลยสัตว์
พอแล้ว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 
คนนี้มี killer coin นะ
ได้พอแล้ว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 เกียร์พอแล้วเกียร์พี่ไหวพอแล้ว
บ้านดิไม้มึงไม่ได้ดูกูมาไอ้เหี้ย
เกียร์ไหวพอ
บัฟทำเหี้ยอะไรอ่ะ
คนนี้มีห้าสิบเอ็ดเหรียญนี่มีเหรียญนึง
ไม่เอา killer coin อ่ะไม่เอาวอตคอย
นี่นี่ killer coin เหรียญนึงที่กูอุ้มกูถ่ายไปแล้ว
เอารวมให้หมด
มึงถ่ายรูปไว้ killer coin อยู่กับใครอ่ะถ่ายรูปไว้
ลองเช็คดิลองเช็คดิลองเช็คให้หมดดิ
คนที่คนหนึ่งนะ
ถ่ายรูปไปเลยนี่
ถ่ายหน้าไว้ถ่ายตัวไว้อ่ะ
เอา killer coin แยกเลย
ตัวไว้
เอา killer coin แยกไปเลย
คนไหนมี killer coin จับแยก
ไม่รู้
แยกมาตรงนี้ดิแยกมาตรงนี้เฉิน
แยกออกมาคนมี killer coin แยกออกไปอยู่อยู่เนี่ยกูอยู่ได้ออกมา
อ่าเดี๋ยวยิงไปร้อยนัดไอ้สัตว์เมื่อกี้
มีใครอยู่ต่อป่ะมีใครอยู่ต่อป่ะ
พี่ต้องเข้ามาทีของนิดหน่อย
น้ำมันเปิดปั๊มได้เลยนะ
จะของบ่อน้ำมันบอก
เอาตัวมี killer coin มาตรงนี้หมดแล้วใช่ปะ
ผมไปออกที่พาวรถหลังโรงพยาบาลนะ
เออคนเหนือน้ำมันสี่พันห้าหมดเมื่อกี้มีใครบอกคนไหนวะห้าหมื่นแปด
คนนี้ก็สองหมื่นคนนี้ก็สองหมื่น
เหี้ยเปิดปั๊มได้เลย
ที่ตรงนี้ปกจกมันมีเดอะโดมคอยอ่ะ
อะไรนะ
มันมีเดอะโดมคอยปะไอ้คนไหนวะ
คอยปล้นไม่ได้มั้งพี่จำไม่ผิดไม่ชัวร์
ไม่มีน้อง
จะรู้อีกอ่ะ
ว่าไม่ได้เปล่า
ไม่ได้
นี่เดี๋ยวลงคอยอยู่นี่เดี๋ยวลงคอยอยู่นี่
โดนไม่ได้เอออย่า
อย่าปล้นอย่าไปปล้นอย่าไปปล้นอย่าไปปล้น
เรือกระเป๋าอะไร
สองหนึ่งแปดหนึ่งครับ
อ้าว
สองหนึ่งแปดหนึ่ง
ไอ
เอาไปกินด้วยน้อง